สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูจ่างอีกเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาพ 2D 3D หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาพ 2 มิติ 3 มิตินั่นเองค่ะ วันนี้ครูจ่างจะพาเด็กไปเรียนรู้กิจกรรมอะไรนั้น เด็กๆต้องคอยติดตามนะคะ อยากทราบแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมของครูจ่างนั่นคือสร้างสรรค์งานศิลปะโดยการสร้างภาพจากการม้วนกระดาษนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า งานศิลปะนอกจากวาดภาพระบายสีให้สวยงามแล้ว ยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ฝึกสมาธิ รู้จักการอดทนและรอคอย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทำให้มีความสุขสนุกสนานในการทำศิลปะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีกระดาษโปสเตอร์สีอ่อนสีต่างๆ ถ้าที่บ้านของเด็กๆไม่มีสามารถใช้กระดาษนิตยสารก็ได้นะคะ กาว พู่กัน กรรไกรปลายมน ดินสอ และกระดาษ A4 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือสร้างภาพจากการม้วนกระดาษกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มสร้างภาพจากการม้วนกระดาษเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆเตรียมกระดาษโปสเตอร์สีอ่อนสีต่างๆ ที่เด็กๆเลือกไว้นะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้กระดาษนิตยสารแทนก็ได้ค่ะ เด็กๆนำกรรไกรค่ะ มาตัดกระดาษโปสเตอร์อ่อนเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นเส้นสั้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราจะนำดินสอนะคะ มาม้วนกระดาษนะคะ เด็กๆใช้นิ้วของเด็กๆกดไว้นะคะ แล้วหมุนเข้าหาลำตัว ค่อยๆหมุนนะคะ ค่อยๆค่อยๆหมุนค่ะ ค่อยๆม้วนนะคะ เด็กๆอยากได้เป็นรูปอะไรนะคะ เด็กๆก็หมุนมาเลยค่ะ ม้วนเลยนะคะ อ้าว ตอนนี้เราม้วนกระดาษของเราเสร็จแล้ว เด็กๆค่อยๆคลายดินสอ แล้วก็ดึงดินสอออกมานะคะ พอได้แล้วค่อยๆคลายค่ะ คลายกระดาษของเรานะคะ จะได้แบบนี้ เด็กๆก็นำกาว มาทาไว้ที่ปลายของกระดาษเลยนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ พอได้แล้วนะคะ เด็กก็ติดให้แน่นเลยนะคะ เราจะได้แบบนี้1อันค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำกระดาษ โปสเตอร์อ่อนสีน้ำตาลที่เราตัดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะเด็กๆ เราก็นำดินสอของเรา มาม้วนเหมือนเดิมเลยนะคะ นิ้วของเด็กกดไว้ที่ดินสอนะคะ ค่อยๆม้วนค่ะ ม้วนเข้าหาลำตัวนะคะ ค่อยๆม้วนค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเด็กเรามาดูนะคะว่า จะกลายเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ม้วนใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆม้วนค่ะ ตอนนี้เราม้วนได้แล้ว ก็เหมือนเดิม ค่อยๆคลายดินสอค่ะ ค่อยๆดึงดินสอออกมานะคะ เราก็นำกระดาษของเราที่เราม้วนเสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆคลายค่ะ ค่อยๆนะคะ แล้วก็นำกาวมาทาไว้นะคะ ค่อยๆทานะคะเด็ก ได้แล้วก็ติดตรงกระดาษเลยนะคะ จะเป็นรูปอะไรนะ เด็กก็นำดินสอนะคะ มาม้วน ตอนนี้ม้วนเป็นรูปอะไรนะ เดี๋ยวเรามาทายกันค่ะ จากที่เราม้วน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆ ครูจ่างม้วนกระดาษเป็นรูปอะไรคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างภาพจากการม้วนกระดาษ เดี๋ยวเด็กๆมาทายกันนะคะว่าครูจ่างจะสร้างเป็นรูปอะไร เราไปลงมือกันเลยค่ะ เรามาสร้างภาพจากการม้วนกระดาษเลยนะคะเด็กๆ ครูจ่างม้วนเป็นรูปอะไรคะ เดี๋ยวเราจะมาทายกันนะคะเด็กๆ เมื่อได้แล้วนำกาวค่ะ มาทาให้ทั่วเลยนะคะ ทาให้ทั่วเลย แล้วมือกดไว้นะคะ ได้แล้วนะคะ เด็กๆก็ นำกระดาษที่เราม้วนได้นะคะ ไปติดลงบนกระดาษ A4 เลยค่ะ ค่อยๆใช้มือของเรากดนะคะ ต่อไปนะคะ กระดาษที่ครูจ่างม้วนไว้แล้วสำเร็จไปแล้วนะคะ ก็นำมาทากาวเลยค่ะเด็กๆ ทาเสร็จแล้ว มาติดเลยค่ะ ตอนนี้เป็นรูปอะไรแล้วคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำกระดาษที่เด็กม้วนไว้นะคะ มาทากาวเลยนะคะ พอได้แล้วนะคะ เด็กๆวางไปเลยค่ะ เด็กๆสามารถสร้างตามความคิดของเด็กๆเลยนะคะ ว่าจะเป็นรูปอะไร ทากาวเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทายกันว่าของครูจ่างเป็นรูปอะไรนะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มเป็นรูปร่างแล้ว เป็นรูปอะไรคะ เริ่มเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ทากาวเลยค่ะ ค่อยๆทานะคะ แล้วก็วางลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ของครูจ่างได้เป็นเส้นผมกับ ส่วนของลำตัวของเขานั่นเอง แต่ยังขาดอะไรไปคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ขาดแขน ทั้งสองข้างแล้วก็ขาดขาของเขานั่นเอง เดี๋ยวเราจะนำกระดาษที่ครูจ่างม้วนไว้แล้วนะคะ มาสร้าง นำกระดาษที่ม้วนไว้แล้วนะคะ มาทากาว ทากาวให้ทั่วเลยนะคะ ทาลงไป ตอนนี้เราได้แขนข้างขวาแล้วนะคะ เหลือแขนข้างซ้าย ทากาวเลยนะคะเด็กๆ ค่อยๆนะคะใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ได้แล้วยังขาดอะไรคะขาดขานั่นเอง นำกาวมาทาเลยนะคะ ค่อยๆทานะคะ ได้แล้วเหลืออีกข้างหนึ่งค่ะ เหลือขาข้างขวา ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ เด็กผู้หญิงของครูจ่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะให้เด็กผู้หญิงถือดอกไม้นะคะเด็กๆครูจ่างก็นำกระดาษ โปสเตอร์อ่อนสีเขียวมาทำเป็นก้านนะคะ ถ้าที่บ้านของเด็กๆไม่มีใช้กระดาษอะไรก็ได้นะคะ พอได้แล้วค่ะทากาวค่อยๆทากาวนะคะทาไปเลยค่ะ ได้แล้ว เราจะให้เด็กผู้หญิงถือดอกไม้ ดอกไม้ของครูจ่างจะมีทั้งหมด6กลีบนะคะเด็กที่ครูจ่างม้วนไว้แล้วนะคะ เรานำ กลีบดอกไม้อะค่ะที่ม้วนไว้แล้วนะคะมาทากาวให้ทั่วเลยนะคะ ทาแล้วก็นำมา วางไว้เลยค่ะ ดอกไม้ของเด็กขาดอะไรไปคะ ขาดเกสรนั่นเอง ค่อยๆติดไปนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ตอนนี้เราได้กลีบของดอกไม้แล้วนะคะ ทากาวให้ทั่วเลยนะคะเด็กๆ พอได้แล้วนะคะ ติดลงไปเลย ทาให้ครบทั้ง6กลีบเลยนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ ติดไปเลยนะคะ ตามความคิดของเด็กๆเลยค่ะ อยากได้เป็นแบบไหนติดไปเลยค่ะ ดอกไม้ของเราใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ดอกไม้ของครูจางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เขาขาดอะไรไปคะ ขาดใบของดอกไม้นั่นเอง เราก็นำกระดาษที่เราม้วนไว้นะคะ มาทากาวเลยค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ทาเลยค่ะ แล้วก็นำไปติดตรงก้านของเราค่ะ ยังมีอีกใบหนึ่งนะคะเด็กๆ ใบไม้ของเราจะมีทั้งหมด2ใบนะคะ ติดลงไปเลย ผลงานของครูจางสร้างภาพจากการม้วนกระดาษเด็กผู้หญิงถือดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผลงานของครูจางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอฝากงานให้เด็กๆสร้างภาพจากการม้วนกระดาษเป็นรูปร่างต่างๆตามความคิดของเด็กๆเลยนะคะ และตกแต่งให้สวยงาม เมื่อเด็กๆสร้างภาพจากการม้วนกระดาษเสร็จแล้ว รบกวนผู้ปกครองถ่ายภาพผลงานส่งกลับมาให้ครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำผลงานมาโชว์ว่าของใครจะสวยกว่ากัน และอย่าลืมเก็บผลงานไว้มาส่งคุณครูในวันเปิดภาคเรียนด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ไว้เจอกันในบทเรียนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย